สวัสดีครับ ไปคุ้งกลับมาแล้วครับในครัวบ้านสวนทวี Channel ก่อนที่เพื่อนๆนะครับจะไปดูสูตรแล้วก็วิธีทำนะครับรบกวนเพื่อนๆนะครับช่วยกดติดตามทาง Facebook แล้วก็ทาง YouTube นะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมจะนำมามอบให้เพื่อนๆในทุกวันพุธศุกร์เสาร์แล้วก็อาทิตย์นะครับแล้วก็ฝากเพื่อนๆนะครับช่วยคอมเมนต์บอกกันด้านล่างนะครับว่าคลิปหน้าอยากผมทำเมนูอะไร หรือว่าอยากผมบอกเทคนิคในการเข้าครัวอะไรนะครับสำหรับสูตรแบบละเอียดนะครับผมจะใส่ไว้ให้ที่ด้านล่างคลิปนะครับหรือว่าในคำอธิบายใต้คลิปนะครับหรือว่าในคำอธิบายของคลิปนะครับก็สามารถกดเข้าไปดูได้นะครับหรือหากเพื่อนๆนะครับค้นหาสูตรอาหารไม่เจอจริงๆนะครับหรือว่าอยากสอบถามปัญหาต่างๆเกี่ยวกับการเข้าครัวนะครับก็สามารถเข้ามาได้ที่เพจ Facebook นะครับครัวบ้านสวนทวีแล้วก็ inbox เข้ามาหาผมได้โดยตรงนะครับเดี๋ยวผมจะตอบให้ทุกคำถามนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่การทำกัน ไปดูกันเลย ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับเดี๋ยว ส่วนผสมเนี่ยที่ต้องมีนะครับก็จะมี เบคอนนะครับก็หั่นเป็นชิ้นใหญ่นิดนึงนะครับนะเดี๋ยวพอไปเจียวแล้วมันจะหดนะครับ ถัดมาก็จะเป็นผักสามสีนะครับจะมีแครอทนะครับข้าวโพดแล้วก็ถั่วลันเตานะครับ หรือใครจะใส่แครอทอย่างเดียวก็ได้นะครับอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบเนาะ ถัดมาก็จะเป็นต้นหอมซอยนะครับ ไข่ไก่นะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะครับก็จะเป็นข้าวเหนียวนะครับข้าวเหนียวนึ่งสุกแล้วก็นำไปแช่เย็นนะครับนะ อันนี้ก็คือผมซื้อแบบร้านหมูปิ้งอะไรอย่างนี้เลยนะครับเพราะว่าสะดวกจะได้ไม่ต้อง เอ่อนึ่งเองนะครับหรือใครนึ่งเองก็นึ่งให้มัน ออกเป็นเม็ดๆนะครับแบบนี้นิดนึงนะ รับประกันว่าสูตรนี้นะครับผัดออกมาอร่อยแน่นอนนะครับ เริ่มจาก ตั้งกระทะนะครับ จากนั้นก็ใส่เบคอนลงไปนะครับ เดี๋ยวจะเจียวเบคอนเอาน้ำมันนะครับ สูตรนี้ไม่ต้องใส่น้ำมันเพิ่มเลยนะครับ ผัดออกมาแล้วเนี่ยมันจะมีกลิ่นหอมแล้วก็ อร่อยมากๆนะครับ เดี๋ยวรอ ให้เบคอนมันมีน้ำมันออกมาเล็กน้อยนะครับหรือถ้า ใครไม่ชอบน้ำมันเบคอนเยอะๆนะครับก็ใช้เบคอนที่เป็น เนื้อเบคอนเลยก็ได้นะครับแล้วก็อาจจะเอาไป อบให้มันกรอบก่อนหรือว่าไปทอดหนึ่งครั้งรีดน้ำมันออกนะครับแล้วค่อยมาใส่ที่หลังก็ได้นะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับความชอบนะครับแต่ส่วนตัวแล้วครับข้าวผัดเบคอนนะครับ ควรจะมีไขมันเบคอนแล้วก็มีน้ำมันเบคอนนะครับ แล้วก็ เบคอนนะครับให้เลือกใช้ที่แบบว่ามีกลิ่นแบบลมควันนิดๆนะครับข้าวผัด สูตรนี้ออกมาก็จะอร่อยมากๆนะครับ ก็ พอ มันเริ่มแบบมีน้ำมันออกมาเราก็เปิดไฟกลางนะครับ พยายามอย่าใช้ไฟแรงมากเพราะว่าถ้าใช้ไฟแรงมากเดี๋ยวตัว เบคอนนะครับมันจะไหม้ซะก่อนนะครับ แล้วค่อยๆ เจียวนะครับ โอเคก็เจียวไปสักพักหนึ่งนะครับน้ำมันเขาจะเริ่มออกมาแล้วเดี๋ยวรอให้เขาออกมาเยอะกว่านี้อีกนิดนึงนะครับจนเหมือนกับว่าตัวเบคอนมันใกล้จะกรอบนะครับ เห็นไหมครับน้ำมันมันจะออกมาค่อนข้างเยอะเดี๋ยวนี้ผมอาจจะ เอาออกนะครับเก็บไว้ผัดข้าวหรือว่าเอาไปทำอย่างอื่นได้นะครับ น้ำมันเจียวเบคอนต้องบอกว่าอย่าทิ้งเลยนะครับเพราะว่า เสียดายมากๆนะครับเพราะว่าเบคอนนะครับเราซื้อมาค่อนข้างที่จะแพงนะครับ เก็บไว้ผัดได้ทุกอย่างนะครับอร่อยมากๆ อพอน้ำมันมันออกมา เดี๋ยวผมจะเทน้ำมันออกก่อนนิดนึงนะครับ ให้เหลือน้ำมันติดกระทะนะครับแบบนี้นะนิดหน่อยนะครับ จากนั้นผมก็จะ เปิดไฟแรงนะครับใส่ไข่ไก่ใครชอบ เอ่อเบคอนกรอบกว่านี้ก็ ทอดให้มันกรอบกว่านี้ได้นะครับ ดันเบคอนขึ้นไปด้านบนนะครับ พอไข่เริ่มที่จะสุกนะครับใส่ข้าวเหนียวเลย แล้วก็ บีบี้ข้าวเหนียวนะครับให้มันแตกตัวออกจากกันนะครับ ค่อยๆบี้ไปนะครับ ข้าวเหนียวนี้อย่าลืม นำไปแช่ไว้ก่อนนะครับประมาณหนึ่งคืนนะครับ หลังจากเราบี้ข้าวนะครับจนข้าวมันเริ่มแตกออกจากกันนะครับผมก็จะปรุงรสด้วยพริกไทยนะครับ แล้วก็เกลือนะครับ นี่ก็ ลองชิม เบคอนก่อนนะครับว่ามันมีความเค็มแค่ไหนนะแล้วก็อาจจะ เติมซีอิ๊วขาวได้นะครับนิดหน่อย จากนั้นก็เปิดไฟแรงเลยนะครับ พยายามบี้บี้ข้าวให้มันเป็นเม็ดนะครับ ตัวข้าวเหนียวเนี่ยมันจะบี้ยากกว่าข้าว ที่เป็นข้าวสวยนิดหน่อยนะครับ แล้ว ก็ ใส่ผักนะครับสามสีลงไปเลย เราก็จะ ผัดๆนะครับให้เขาเข้ากันเล็กน้อยนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับนะแล้วก็ ปิดไฟนะครับ ใส่ต้นหอมซอยลงไป แค่นี้เองครับง่ายมากๆนะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับ ข้าวผัดข้าวเหนียวเบคอนนะครับเดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูนะครับเมนูนี้เนี่ยรับประกันได้ว่าเด็กๆกินได้แน่นอนนะครับที่สำคัญ ข้าวผัดออกมามันจะเป็น เม็ดๆนะครับ น่ากินมากชิมดูนะ อร่อยมาก แบบใช้ข้าวเหนียวผัดนะครับมันจะมีความแบบ หนึบๆนะกินกับข้าว กินกินเบคอนกับข้าวกับผักเนี่ยอร่อยมากๆ อร่อยครับ ไงก็ลองไปทำดูนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมจะนำมามอบให้นะครับ